โอ้ อ๋อ กาดนัดอยู่กันนี่ เพิ่นก็จะขายโคนกันนี่ โอเคไปเดี๋ยวไปพลอยครับเนาะ อันนี้ก็ ชิ้นปิ้งหมูปิ้ง <laughs> มีลูกบ่าวมาจ่วยตัวมีเฮาลาบปุ่นนะ พอเธอจะหมูพอลาบปุ่นนะ <laughs> ถุงกี่บาทนั่น
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทโธ่อยู่บ้านไหนไอ้
ผมอยู่เนี่ยครับบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ
ลาบปลาก็มีนี่ลาบปลา
มีหมด อันนั้นลาบปลานั่นลาบหยัง
นี่ลาบหมูลาบควาย
อ๋อครับ
โอแฮมไก่
โอแฮมมีหมดเลย
ครับผม
สุดยอดสุดยอดอันนี้เป็นการนัดทุกวัน
วันอาทิตย์ครับผม
ทุกวันติดเนาะ โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตเตียวบอกกันเนอะ เอาละไปพลอยกันร้านนี้ขายอย่าง
นี่ไส้ปลาปลาจอมเจ้า
โอ้ปลาจอมบานหมดเลย
ยำแล้วก็มีเป็นขวดก็มี
นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทายปลาจอมหน่อยได้ไหมเนอะ
เออได้เจ้า
โอ้ปลาจอม
อันนี้มาการไปโป่งให้นะเจ้า
ครับ
เคยหันเนาะ
วันนี้กาดปลาจอมรัดขายถุงกี่บาท
อันนี้ไส้ป่าเจ้าอันนี้ป่าจอม
ไส้ปลา อ๋อปลาจอมนี่ไส้
ถุงละสิบบาทเจ้า
ถุงละสิบบาท
ยำแล้ว
ยำแล้ว
เจ้าถ้าเป็นขวดขวดละสี่สิบ
เออรสชาติจะอีละถุงนี้กี่บาท
ถุงละสิบบาทเหมือนกันเจ้า
เดี๋ยวเนอะเจ้าหมู อันนี้คือ
ไส้ป่าเจ้า
ไส้ป่าถุงละสิบบาทยำแล้ว
ยำเรียบร้อย
แล้วนี่เหรอ
นี่ป่าจอมยำเจ้า
นี่ป่าจอมยำถุงสิบบาทเหมือนกัน
สิบบาทเหมือนกันเจ้า
อ่าผมมาสองถุง ลองจิ้มพอว่าผมไม่ได้กินเหมือนละ เปิ้นเฮาว่ายำไส้
ถ้าลำถ้าลำปิ๊กมาซื้อของเจ้าหันอยู่
ครับตีการแม่โป่งทุกวันตีเลยเหรอ
เจ้าทุกวันอาทิตย์เจ้า
เออสแกนได้กันนี่
สแกนได้สแกนดีก้านเลยเจ้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนกัน สาบาท โอเค ป้อทอกเกียเป็นดุนเลยเว้ยแม่เอ้ย <laughs> ดุนกี่บาทนี่ กิโลสามสิบ โอ้ สุดยอด ป้อเท่าไก่หนึ่งก็มี ขออนุญาตถ่ายกำเนิด โอ้ เจ้าเจ้าตัวเจ้าตัวยิ้มตัวเนอะยิ้มเลยเนอะ โอ้ยวันกาดนี้เปิ้นอย่ามันโหนขนาดเนาะ ม่วนขนาดเลย มีหอนอนี่นี่ โอ้นอ สุดยอด แล้วนี่ ไอ้อย่างอะแม่ เตา อุ้ย สุมาได้ไหมเนอะพยาไทยเนอะ
อย่าไปเมืองนอกไง
ครับ จะได้เอาไปคือจมูกมาแอวกันนักๆ
นวดไทยเอาไปเมืองนอกมาเจ้า
<laughs> เตาเตา อ๋อมีปลาเยียนตัว ปลาเยียนตัวปลาเยียนตัว ปลาเยียนตัวปลาเยียนตัว โอ้ เป็นว่ากาดนี่คนนักขนาดครับเจ้าหมูเจ้าจม ไม่กล้าเปิ่นมากันนักขนาดเลย มีตึงของพี่น้องชาวบ้านมีตึงของ เอ่อตอนนี้ก็เป็นโซน อะไรอย่างเนาะ อันนี้ขายเกิบ อันนั้นก็จะเป็น <laughs> อันนั้นเป็นของ เต้น เดี๋ยวต้องไปพอกันเนาะ เร็วไปพอเต้นก่อน อ๋อของกินของว่ากันนักขนาด เดี๋ยวก่อน อืม โอ้ เดี๋ยว ไก่เมืองก็มี โอ้เสื้อผ้าก่อนหนัก โอ้ใหญ่แต่เลยการนี่ใหญ่แต่แต่ ใหญ่ขนาดเลยการนี่ อืม นั่น สุมาเตอะแม่ <laughs> แม่ได้ของกินล่ะ โอ้นี่มีหนุนหนึ่งตัว โอ้ไข่นี่เตยไผ่พักเลยแม่ โอ้โหมีเหาถ้วยวะเนี่ย ใบละสิบห้าบาท อันนี้เปิ้นฮ้องว่าข้าวแคบ ข้าวแคบบ้านหยังแม่ อ๋อแม่จ้อง โอ้ข้าวแคบแม่จ้องแต่มาขายแม่โป่ง อยู่ในไก่บะไก่กันตั้ง โอ้ฮะนะข้าวนี้ข้าวแคบ โหบันข้าวเจ็บ ขอบคุณครับแม่ ป่ะ ไปต่อไปต่อ ป่า เป็นว่ากาด แม่โป่งนี่คนขายครัวขายครัวนักขนาดเลย โอ้โหป่ากันนัก
สามถุงซาวห้าเลยจ้าขอบคุณค่ะ
เปิ้นฮ้องว่าขนมหยังอ๋อ
ทองม้วนเจ้า
ทองม้วน <laughs> ขายที่ไหน
ทองม้วนทองพับ มาจากหละปูนเจ้า
ปอดเข้ามาไกลขนาดเลยนี่
อันนี้ยังใกล้อยู่นะน้องไปเจดีย์แม่ครัวไปป่าคอยไปแม่ริม
โอ้โหยังไปไกลขนาด
น้องเขาเอามากำลังรถคน
อ๋อ
เอามาน้อยก็บ่ได้อย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ไปบ่อสีบุญเรืองคน
ที่ต้องไปตามกาดนัดต่างๆเลยเนาะ
แม่นแต่บางวันถ้าส่งเปิ่นก็ไม่ได้ไปขาย
อ๋อ
ถ้ามันมีนักก็มาเจียงใหม่ถ้ามันมีน้อยก็อยู่ละปูน
ปอดโ
เจ้าไม่กล้ามาเมินแล้ว
โหสุดยอดเลย
สิบปลายปีละ
พอเป็นแม่เลี้ยงแต้ๆเลยนะเนี่ย
สาธุ
บุคลิกยังได้แม่แม่เลี้ยงเนี่ยนะ
ขายทูกขายแถม
ถ้าไทยฮูปแม่เลี้ยงเตย ชื่อแม่เลี้ยงอย่างครับ
ตายเจ้า
ตาย
เจ้า
อ๋อเป็นคนละปูนอยู่แต่เนาะ
เจ้าคนละปูนเลย
อ่าขออนุญาตเอาไปลงในตัวเนอะ
เจ้า สามถุงสามห้าห้าถุงสี่สิบอันนี้ห้าถุง
ท่าน ขอบคุณครับ
เจ้า
อ่า นี่ โอเคเจ้าหมูเจ้าจุ้มเหมยได้ ได้สองอย่าง โอ้ได้อาหารหลากหลายแท้ๆเลยเนอะ เดี๋ยวเนอะ เอาละ ได้เวลาปีกแล้วครับ <laughs> อืม ปลา ได้แอวกาศนัดแม่โป่งละ